بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับบทเรียนนะครับในตำราของเชคฮาฟิซอัลฮะกามีนั่นก็คืออะลามุสซุนนะห์อัลมันชูเราะห์นะครับวันนี้เป็นคำถามข้อที่66พี่น้องเชคถามบอกว่ามาดะลีลุซาลิกะมินัสซุนนะห์ นั่นหมายความว่าอะไรคือหลักฐาน นะครับที่ ปรากฏอยู่ในซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านรอซูลได้ยืนยันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่เบื้องบน เพราะคำถามข้อที่66เป็นคำถามที่มาตามหลังจากคำถามข้อที่65เพราะเมื่อวานนะครับก็คือบทเรียนที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้กันไปถึง ตัวบทนะครับหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานที่ยืนยันว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนวันนี้เชคจึงถามบอกว่าและอะไรคือหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในซุนนะห์ที่ยืนยันว่าอัลลอฮฺตะอาลาอยู่เบื้องบนนะครับเชคตอบบอกว่าอะดิลละตุฮุมินัสซุนนะติกะซีเราะตุลลาตุฮซาเชคบอกว่าหลักฐานที่ยืนยันว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนนั้นมีมากเหลือเกินที่ปรากฏอยู่ในซุนนะห์นั้นมีมากเหลือเกินเกินกว่าที่เราจะสามารถนับได้นะครับ และหนึ่งในหลักฐานเหล่านั้นก็คือหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงบรรดามาลาอิกะฮ์ที่แบกบัลลังก์ของพระองค์นะครับโดยที่รอซูลกล่าวบอกว่าวัลอารชุฟาวกะซาลิกนะครับนั่นหมายความว่าเหนือบรรดามาลาอิกะฮ์ขึ้นไปนั้นมีอารัชของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลลอฮุฟาวกัลอารชิในขณะที่อัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์อยู่เหนือบัลลังก์ขึ้นไปอีกนะครับวะฮุวะยะอะละมุมาอันตุมอะลัยทั้งที่อัลลอฮ์ตะอาลาอยู่เหนือบัลลังก์อยู่เหนือสิ่งถูกสร้างทั้งมวลเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงรอบรู้สิ่งที่พวกเจ้ากระทำทั้งหมด รอบรู้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในโลกดุนยานี้ทั้งหมดนะครับฉะนั้นอันนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับที่ยืนยันว่าอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงอยู่เหนือบัลลังก์ของพระองค์และหะดีษบทนี้ก็เป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึง ลักษณะหนึ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คืออัลอูลูนะครับนั่นคืออัลลอฮ์ตะอาลาทรงอยู่ที่สูงอยู่เบื้องบนนั่นเองนะครับ หะดีษบทถัดมาพี่น้องเชคฮาฟิซบอกว่าเกาลุฮูลิซะดินฟี กิศซะติบะนีกุรอยฎอฮ์นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดคำพูดหนึ่งกับท่านซะอดบินมุอาซรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับในสงครามที่ทำการต่อสู้กับพวกยิวบะนีกุรอยฎอฮ์หลังจากที่ท่านรอซูลและบรรดาผู้ศรัทธาได้รับชัยชนะจากสงครามอะฮซาบแล้วเนี่ย นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาผู้ศรัทธาได้ปิดล้อม ยิวเผ่าบานีกุรอยฎอฮ์อันเนื่องมาจากพวกเขาได้ละเมิดสัญญาที่มีไว้ให้กับท่านรอซูลซึ่งพวกเขาละเมิดสัญญาในช่วงเวลาที่มุสลิมได้รับความยากลำบากโดยการแปลพักไปร่วมกับศัตรูในช่วงเวลาที่ศัตรูปิดล้อมนครมะดีนะห์พอหลังจากมุสลิมที่ได้รับชัยชนะจากสงครามอาฮซาบแล้วอัลลอฮฺตะอาลาส่งญิบรีลมาหาท่านรอซูลที่บ้าน นะครับในสภาพที่จำแลงกายในรูปกายของมนุษย์ญิบรีลก้มหน้าเนี่ยมือหน้าเนี่ยเปื้อนฝุ่นเพราะ ร่วม รบกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับหลังจากนั้นญิบรีลจึง นำบัญชาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาบอกให้ท่านรอซูลบอกว่าให้ไปจัดการกับยิวเผ่าบะนีกุรอยฎอฮ์ หลังจากที่ท่านรอซูลไปถึงที่บะนีกุรอยฎอฮ์แล้วก็ให้ท่านซะอัดบินมุอาซรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ทำการตัดสินนะครับ หลังจากที่ท่านซะอัดบินมุอาซได้ตัดสินว่าจะทำเช่นใดกับศัตรูที่บะนีกุรอยฎอฮ์แล้วเนี่ยรอซูลจึงกล่าวกับท่านซะอัดบินมุอาซบอกว่าละกัดฮะกัมตะฟีฮิมบิฮุกมิลมะลิกิ มินฟาวกิซะบอิ อัรกุอาตินนะครับท่านรอซูลบอกว่าซะอัดเอ๋ยเจ้าได้ตัดสิน นะครับได้ตัดสินด้วยกับคำตัดสินด้วยกับการตัดสินของอัลลอฮ์พระองค์ทรงเป็นผู้ครอบครองพระองค์ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าเจ้าได้ตัดสิน คนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ก็คือบันียิวเผ่าบันีกุรอยฎอฮ์ด้วยกับการตัดสินของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งอัลลอฮ์ตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนอยู่เหนือชั้นฟ้าทั้ง7ชั้นนะครับฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหลักฐานอีกตัวบทหนึ่งที่ท่านรอซูลได้ยืนยันเอาไว้นะครับ หะดีษบทที่3พี่น้องเชคบอกว่ากอลุฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลินจาริยะตินั่นก็คือหะดีษจาริยะที่เป็นที่ทราบกันดีในหมู่บรรดานักวิชาการนะครับถึงหะดีษที่ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งท่านได้ โกรธนะครับทาสรับใช้ที่เป็นสตรีคนหนึ่งแล้วท่าน ซอฮาบะห์ท่านนั้นก็ตบหน้าของสตรีคนดังกล่าวคือทาสคนนั้นหลังจากนั้นซอฮาบะห์คนนั้นก็ไปเล่าเรื่องราวให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกท่านรอซูลบอกว่าท่านรอซูลฉันเป็นมนุษย์คนหนึ่งฉันก็มีอารมณ์โกรธโมโหฉันตบหน้านางไปฉันควรจะทำอย่างไรดีท่านรอซูลก็เลยมาหานาง แล้วก็ถามนางบอกว่าไอ้นัลลอฮ์อัลลอฮ์อยู่ไหนท่านรอซูลถามพี่น้องนะครับนางตอบบอกว่าฟิสซะมาอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่ในชั้นฟ้าไม่ได้แปลว่าในฟีที่นี้หมายถึงอะลัสซะมาเพราะคำว่าฟีในภาษาอาหรับนั้นมีความหมายทั้งคำว่าในและความหมายทั้งคำว่าบนนะครับเหมือนที่เราได้เรียนกันไปในบทเรียนที่แล้วนะครับที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่ากุลซีรูฟิลอาร์มุฮัมมัดจงกล่าวว่าพวกเจ้าจงเดินไปในแผ่นดินฟิลอาร์แต่คำว่าฟีในอายะนี้ก็ไม่ได้หมายถึงคำว่าในแต่หมายถึงอะลัลอาร์เพราะเวลาที่เราเดินทางเราเดินทางบนผืนดินไม่ได้เดินทางใต้ดินใช่ไหมครับฉะนั้นหะดีษบทนี้ก็เหมือนกันคำว่าฟิสซะมาหมายถึงอะไรอะลัสซะมา เพราะอัลลอฮฺตะอาลาอยู่เหนือชั้นฟ้าและเหนือสูงขึ้นไปนู่นพอเหนือชั้นฟ้าขึ้นไปมีอะไรพี่น้องมีกุรซีมีน้ำมีอารัชและอัลลอฮฺตะอาลาอยู่เหนืออารัชของพระองค์นะครับหลังจากนั้นท่านรอซูลถามต่อบอกว่าแล้วฉันเป็นใคร นางก็บอกว่าท่านเป็นรอซูลของอัลลอฮ์รอซูลเลยบอกทาสรับใช้คนนั้นบอกเออติกฮาบอกกับซอฮาบะห์ท่านนั้นบอกว่าจงปล่อยนางให้เป็นไทฟาอินนะฮะมุมินะเพราะนางเป็นผู้ที่ศรัทธาและสิ่งที่ท่านรอซูลยืนยันว่านางเป็นผู้ที่ศรัทธาสองอย่างพี่น้องหนึ่งยืนยันว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์อยู่บนชั้นฟ้าอยู่เบื้องบน นะครับอยู่ที่สูงและเชื่อมั่นว่าท่านนบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านรอซูลเลยยืนยันว่านางเป็นผู้ที่ศรัทธาฉะนั้นมัฟฮูมุลมุคอลาฟะห์ความหมายที่ตรงกันข้ามกับหะดีษบทนี้ก็คืออะไร คนที่ไม่เชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนนั่นแปลว่าเขามีใช่ผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้ที่ศรัทธานั่นเองนะครับ หะดีษบทถัดมาพี่น้องเชคบอกว่าหะดีษมิอราจอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะกอลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีหะดีษตะอากุบินมาลาอิกะห์นะครับนั่นก็คือหะดีษที่ท่านรอซูลได้พูดถึงการขึ้นไปมิอราจนั่นเป็นที่ทราบกันดีพี่น้องรอซูลขึ้นไปมิอราจผ่านชั้นฟ้าทั้ง7ชั้นจนกระทั่งขึ้นไปอยู่ในสถานที่ที่สูงกว่าชั้นฟ้าชั้นที่7แล้วอัลลอฮฺตะอาลายก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปอยู่ในจุดที่ญิบรีลไปไม่ถึงเห็นซิดเราะตุลมุนตะฮา ใบของมันเนี่ยเหมือนกับหูช้างผลของมันเนี่ยเหมือนกับ โอ่งน้ำใช่ไหมครับสีของมันเนี่ยเปลี่ยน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 ไปเปลี่ยนมาด้วยความสวยงามของต้นพุทราที่อยู่ณดินแดนอันไกลโพ้นหลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลายกท่านรอซูลขึ้นไปอยู่ในจุดที่ญิบรีลไปไม่ถึงนะ แล้วขึ้นไปทำอะไรพี่น้องรับบัญญัติละหมาด50เวลา พอกลับลงมาแล้วผ่านชั้นฟ้าชั้นที่7เจอท่านนบีอิบรอฮีมผ่านชั้นฟ้าชั้นที่6เจอท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามท่านนบีมูซาถามว่าพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าสั่งอะไรบัญชาอะไร แสดงว่าท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามก็เชื่อมั่นว่าที่ท่านรอซูลขึ้นไปด้านบนน่ะไปหาอัลลอฮ์ ใช่ไหมครับจึงถามท่านรอซูลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้อะไร ท่านรอซูลจึงบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาใช้ให้พวกฉันคือบรรดาประชาชาติสุดท้ายนี้ละหมาด50เวลา ท่านนบีมูซาบอกฉันสงสารพวกท่านเหลือเกินมุฮัมมัดจงกลับไปขออัลลอฮ์ให้ลดหย่อนการละหมาดลงมาเถิดเพราะพวกเราเนี่ยบันิอิสรออีลเคยถูกทดสอบและพวกเราทำไม่ได้คือหมายถึงบรรดาบันิอิสรออีลไม่สามารถกระทำได้ รอซูลจึงกลับขึ้นไปอีกกลับขึ้นไปและก็ลงมาอยู่เช่นนี้ท่านนบีมูซาก็บอกให้ขึ้นไปขออีกขอลดอีกจนกระทั่งว่าสุดท้ายเหลือ5เวลาท่านนบีมูซาก็ยังบอกท่านรอซูลบอกมุฮัมมัดกลับขึ้นไปขอลดหย่อนเถิดรอซูลพูดในตอนท้ายว่าไงพี่น้องรอซูลบอกฉันอายเหลือเกิน ใช่ไหมครับอัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่า5เวลาจะได้ผลบุญเท่ากับ50เวลาฉะนั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆหลังจากนี้อีกแล้วนั่นหมายความเป็นหะดีษที่ยืนยันว่าท่านรอซูลขึ้นไปรับบทบัญญัติละหมาด50เวลาเนี่ยที่ไหนเหนือชั้นฟ้า7ชั้นขึ้นไปด้านบนแปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาอยู่เบื้องบนนะครับ เชคบอกว่าและหะดีษที่ท่านรอซูลยืนยันว่าบรรดามาลาอิกะห์จะมีการสับเปลี่ยนเวรกัน นั่นหมายความว่ามาลาอิกะห์ที่ มีหน้าที่ดูแลเวลากลางวัน ใช่ไหมครับหมดเวลาตอนไหน ใช่ไหมครับหมดเวลาเริ่มเวลาตอนไหนบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ดูแลเวลากลางวันเริ่มเวลาตอนซุโบฮ์ก็จะลงมาจากฟากฟ้ามาที่มัสยิด ใช่ไหมครับมาที่มัสยิดมาลาอิกะฮ์ที่ดูแลเวลากลางคืนหมดเวลาตอนซุโบฮ์ก็จะมารวมอยู่ที่มัสยิดตะอากุบุลอัลมาลาอิกะฮ์แปลว่ามาลาอิกะฮ์จะสับเปลี่ยนเวรกันที่มัสยิดเวลาละหมาดซุโบฮ์ ใช่ไหมครับหลังจากนั้นแล้วในขณะที่บรรดาผู้ศรัทธาละหมาดเนี่ยมาลาอิกะฮ์ที่มีหน้าที่ดูแลเวลากลางคืนก็จะกลับขึ้นไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาลาอิกะฮ์ที่มีหน้าที่ดูแลเวลากลางวันที่ลงมาเปลี่ยนเวลานั้นสับเวรกันก็จะทำหน้าที่ต่อสลับหมุน เปลี่ยนเวรกันเช่นนี้ตอนเวลาละหมาดซุโบฮ์นะครับแล้วก็เวลาละหมาดอัซัรนั่นเอง รอซูลจึงกล่าวบอกว่าซุมมะยะรุจุลลซีนะบาตูฟีกุมฟะยัสอาลุฮุมวะฮุวะอะละมุบิฮิมหลังจากนั้นบรรดามาลาอิกะฮ์ ที่ทำหน้าที่เวลากลางคืนก็จะขึ้นไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายะอารุจูแปลว่าขึ้นจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูงในเวลาละหมาดอัซัรมาลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่ในเวลากลางวันก็จะขึ้นไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสับเวรกันอยู่เช่นนี้ใช่ไหมครับ แล้วอัลลอฮ์ตะอาลาจะถามบรรดามาลาอิกะฮ์เหล่านั้นทั้งที่พระองค์ทรงรู้ดีถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับบรรดาปวงบ่าวของพระองค์ฉะนั้นในหะดีษบทนี้ก็ยืนยันว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนนะครับ หะดีษบทถัดมาเชคบอกว่าวะกอลุฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือหะดีษที่ท่านรอซูลกล่าวบอกว่ามันตะซัดดะกะบิอัดลิตัมเราะตินมินกัสบินฏอยยิบินวะลายัศอะดุอิลัลลอฮิอิลลัตฏอยยิบ ท่านรอซูลบอกว่าผู้ใดก็ตามที่เขาบริจาคเงิน บริจาคเงิน นะครับเทียบเท่ากับราคาของอินทผลัมเม็ดหนึ่ง อินทผลัมหนึ่งเม็ดเนี่ยจะมีราคากี่บาทพี่น้อง ใช่ไหมครับจะต้องมีราคาถูกมากๆแต่ถ้าเราซูลบอกคนที่บริจาคเงินเพียงแค่เงินนั้นมีราคาเท่ากับอินทผลัมเพียงแค่เม็ดเดียวเนี่ยแต่เงินที่เขาบริจาคไปนั้นมันมาจากการแสวงหาปัจจัยยังชีพแสวงหาริสกีหรือเราได้มาจากหนทางที่ฮาลาลที่ดี นะครับอัลลอฮฺตะอาลาถึงจะรับ การบริจาคของเรา รอซูลจึงบอกว่าหากว่าเราได้เงินมาโดยหนทางที่ฮารอมที่ไม่ถูกไม่ควรที่ผิดแล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ตอบรับรอซูลจึงบอกว่าลายัสอาดูอิลัลลอฮ์อิลลัตฏอยยิบเพราะจะไม่มีสิ่งใดที่จะขึ้นไปยังอัลลอฮ์ได้ยัสอาดูแปลว่าขึ้นไปยังอัลลอฮ์อิลัลลอฮ์นั่นหมายถึงเงินที่เราบริจาคของที่เราบริจาคอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบรับโดยการให้การงานนั้นขึ้นไปหาอัลลอฮ์ แปลว่าขึ้นจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูงแสดงว่าหะดีษบทนี้ท่านรอซูลก็ยืนยันว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนอยู่ที่สูง ใช่ไหมครับ มีสถานที่นั่นหมายถึงอยู่เหนือมัคลูกที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาทั้งหมด อัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่มีสิ่งใดที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะตอบรับโดยการให้มันขึ้นไปหาพระองค์นอกจากสิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ดีเท่านั้นนะครับ ในหะดีษบทสุดท้ายนะครับท่านรอซูลบอกว่ากอลิฮิวะกอลูฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีหะดีษวะฮยีนั่นก็คือหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงเรื่องของการเวลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะบัญชาหรือจะวะฮี นะครับหรือจะสั่งสิ่งใดเนี่ยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำยังไงพี่น้องท่านรอซูลกล่าวบอกว่าอิซากอดัลลอฮุลอัมรฟิสสมาเมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาจะบัญชาสิ่งใดจะสั่งใช้สิ่งใดเนี่ยนะครับ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็จะพูด จะกล่าวนะครับที่ไหนฟิสสมาแปลว่าไหนเหนือชั้นฟ้าบนชั้นฟ้านู่น ดอรบะตินมะลาอิกะตุบิอัจนิฮะติฮาคุดอานันลิกอลิฮิเห็นไหม เมื่ออัลเลาะห์ตะอาลากล่าวแล้วเนี่ยบรรดามาลาอิกะฮ์จะตีปีกดอรบะตแปลว่าจะตีปีก ใช่ไหมครับตีปีกของบรรดามาลาอิกะฮ์เป็นการแสดงถึงความนอบน้อม คุดอานันเป็นการแสดงถึงความนอบน้อมลิกอลิฮิให้กับคำพูดของอัลลอฮ์ ใช่ไหมครับให้กับคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าท่านรอซูลยืนยันว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงบัญชาที่ไหนเหนือชั้นฟ้าข้างบนนู่นเหนือชั้นฟ้าถึง7ชั้นขึ้นไปเบื้องบนเวลาที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวคำบัญชาวะฮีสิ่งใดมาลาอิกะฮ์จะตีปีกในบางรายงานบอกบรรดามาลาอิกะฮ์จะเป็นลมและหมดสติหลังจากที่ตีปีกแล้วเนี่ย เพราะเป็นการให้ แสดงถึงความนอบน้อมแสดงถึงการให้ความยิ่งใหญ่ต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวต่อการพูดของอัลลอฮ์ต่อคำพูดของพระองค์ใช่ไหมครับมาลาอิกะฮ์จะสลบทั้งหมด นะครับและมาลาอิกะฮ์ผู้แรกที่จะฟื้นขึ้นมาคือใครคือญิบรีลอะลัยฮิสสลามท่านรอซูลจึงบอกว่ากะอันนะฮูซินซิละตุนอะลาซอฟวานซึ่งเสียงของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นเสียงที่ดังกึกก้องกังวานเหมือนกับหินที่ดังเสียงสะท้อน นะครับท่านรอซูลเปรียบไม่ได้เปรียบถึงวิธีที่แท้จริงนะลักษณะที่แท้จริงเปรียบให้รู้ว่าเสียงอัลลอฮ์ตะอาลาจะดังกึกก้องกังวานนะครับเหมือนกับเวลาที่คนคนหนึ่งเคาะ หินใช่ไหมครับในห้องโถงมันจะดังกุ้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 งนะครับฉะนั้นลักษณะว่าเสียงอัลลอฮ์ตะอาลาจะดังกึกก้องกังวานไม่ใช่เป็นการเปรียบเทียบว่าลักษณะที่แท้จริงหรือวิธีที่แท้จริงเป็นอย่างไรแต่เพียงแค่จะบอกให้บรรดาซอฮาบะห์รู้ว่าเสียงของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาพูดนั้นจะมีเสียงและบรรดามาลาอิกะฮ์จะได้ยินทั้งหมดบนชั้นฟ้าใช่ไหมครับเพราะเสียงของพระองค์จะดังส่งต่อไปนะครับจะดังกึกก้องกังวานไปจากเบื้องบนเหนือชั้นฟ้าดังลงมาที่ฟากฟ้านะครับแต่ละชั้นบรรดามาลาอิกะฮ์จะเป็นลมและหมดสติลงนะครับนั่นเปรียบให้รู้ว่าเสียงอัลลอฮ์ตะอาลาจะไปไกล ใช่ไหมครับแต่ที่พระองค์ทรงประสงค์ไม่ได้เปรียบเทียบว่าเสียงของพระองค์ลักษณะจริงๆแล้วเป็นเช่นไรนะครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องทำความเข้าใจพระรอซูลไม่ได้เปรียบเทียบลักษณะของอัลลอฮ์กับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างแต่เปรียบให้รู้ถึงอะไรพี่น้องว่าลักษณะของเสียงเนี่ยจะดังไปไกลอย่างไรนะครับเหมือนกับเสียงที่เวลาที่คนเคาะหินนะครับซินซิลาอะลาซอฟวานหินที่มันดังก้องก้องก้องไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับฉะนั้นนี่ทำให้เรารู้ว่าเสียงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีเสียงและถูกได้ยินด้วยเหตุนี้บรรดามาลาอิกะฮ์เมื่อได้ยินเสียงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วจึงตีปีกด้วยการให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮฺให้แสดงความนอบน้อมต่อพระองค์แล้วก็เป็นลมหมดสติไปหลังจากนั้นญิบรีลจะเป็นผู้แรกที่ฟื้นขึ้นมาก่อนแล้วก็รับคำบัญชาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อนั้นเวลาที่ญิบรีลผ่านชั้นฟ้าลงมาแต่ละชั้นฟ้าเนี่ยบรรดามาลาอิกะฮ์จะถามบอกว่ามาดากาลร็อบบุกุม ใช่ไหมครับพระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้ากล่าวอะไรสั่งอะไรกาลัลฮักญิบรีลก็จะบอกอัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสสมจริงเสมอ ตรัสในสิ่งที่เป็นจริงเสมอแสดงว่าบรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่ด้านล่างก็ได้ยินเสียงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเสียงของพระองค์จะดังกึกก้องกังวานลงมานะครับ เชคกล่าวต่อบอกว่าฆอยรุซาลิกะกะซีรุนและมีหะดีษบทอื่นอีกหลายๆหะดีษด้วยกันวะกัดอักรบิซาลิกะญะมีอุลมัคลูกาตอิลัลญะฮมียะห์ซึ่งมนุษย์นะครับญะมีอัลมัคลูกาตมนุษย์นะครับต่างยอมรับและเชื่อมั่นและศรัทธาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีคุณลักษณะที่อัลลอฮ์ได้ยืนยันได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานที่ท่านรอซูลได้ยืนยันเอาไว้ว่ามีเช่นนั้นจริงๆมีตามความเหมาะสมกับความยิ่งใหญ่และความสูงส่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและไม่เหมือนกับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างไม่มีข้อบกพร่องและไม่มีตำหนิแต่อย่างใดเป็นคุณลักษณะที่สมบูรณ์และสูงส่งนะครับนอกเสียจากพวกยะฮ์มียะห์เท่านั้นแหละที่ปฏิเสธนะครับว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงมีคุณลักษณะนะครับและผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางของพวกยะฮ์มียะห์เช่นมุอ์ตะซิละห์นะครับกุลลาบียะห์อาชาอิเราะห์นะครับมาตูรีดียะห์ที่ปฏิเสธคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณลักษณะในด้าน การกระทำของอัลลอฮ์ที่เรียกว่าอัสซิฟาตุลฟิอลียะห์อัลอิคติยารียะห์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงประสงค์ที่จะกระทำเวลาที่พระองค์ทรงประสงค์บรรดากลุ่มชนเหล่านั้นเขาปฏิเสธอัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีคุณลักษณะดังกล่าวขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราและปรับปรุงพวกเราให้พวกเรามีอีมานที่ถูกต้องมีอีมานที่มั่นคงและมีอีมานที่จะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงพอพระทัยในตัวพวกเรานะครับขออัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาพวกเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์